สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องตาหมาน หวานเจี๊ยบทุกคนนะครับ วิเคราะห์บอลใน YouTube ของแท้ต้องช่องตาหมาน หวานเจี๊ยบเท่านั้นนะครับเจ็ดคู่ทีเด็ดที่เราจะนำมาวิเคราะห์นั้น มีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับ มีข้อมูลสดๆใหม่ๆมาอัปเดตทุกๆวันนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ฟุตบอลค่อนข้างน้อยครับ เป็นลีกเล็กๆครับที่เตะกันวันนี้ไม่มีลีกใหญ่นะครับ วันนี้ตาหมานก็พยายามหยิบคู่ที่ว่าพวกเราพอรู้จักกันนะครับ เพื่อมาเป็นแนวทางให้นะครับ โดยจะเน้นหนักไปที่กันโชซีเรียซีนะครับ แล้วก็สเปนลีกาสองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับ เป็นกลุ่มของตาหมานเองนะครับ ในกลุ่มของตาหมานก็จะมีฟุตบอลชุดโครงการนะครับ ฟุตบอลเดี่ยวครับ แล้วก็ฟุตบอลสดนะครับ มีแจกทุกๆวันนะครับ และที่สำคัญครับก็มีตัวชัวร์ครับ ตัว วี ไอ พี ครับ ทีเด็ดครับ ตัวนี้ครับมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับก็มีการประกันบอลตายให้ด้วยครับ ถ้าตัว วี ไอ พี ที่ตาหมานให้ไปนั้นไม่สามารถทำเงินได้ รุ่งเช้ามาสามารถเคลมคืนได้เลยครับ ตัว วี ไอ พี นั้นมีแจกเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับ บอกได้เลยครับว่าหน้าช่องนั้นแค่น้ำจิ้มครับ ของแท้ต้องในกลุ่มนะครับ พากันแตกยับยับครับ เฮลั่นกันทุกวันครับ และในกลุ่มนะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับ มีเสื้อฟุตบอลสวยๆครับ คอยแจกให้สมาชิกในกลุ่มนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับ ให้ดูที่ลิงก์นะครับที่ตาหมานปักหมุดไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ คลิกเข้ามาครับแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ ให้ติดตามช่องของตาหมาน หวานเจี๊ยบไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเจ็ดข้อมูลทีเด็ดนะครับที่ตาหมานนำมาวิเคราะห์ให้รับประทานหวานเจี๊ยบทุกวันแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับ เกมคู่แรกครับเป็นเกมระหว่างเซฟซี่นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนกอเลียบูซัวครับเกมคู่นี้เริ่มแต่ในเวลาตีหนึ่งตรงครับเป็นลีกของโรมาเนียนะครับมาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างเซฟซี่ครับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งครับมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มครับส่วนผู้มาเยือนอย่างกอเลียบูซัวครับตอนนี้อยู่อันดับสุดท้ายครับอยู่อันดับที่สิบครับมีอยู่สิบคะแนนครับดูจากตารางคะแนนแล้วเป็นเจ้าบ้านอย่างเซฟซี่ที่ดูดีกว่านะครับส่วน head to head ที่เคยเจอกันมาครับคู่นี้เจอกันมาสองครั้งครับเป็นเซฟซี่เอาชนะไปได้ทั้งสองครั้งเลยครับซึ่งเกมล่าสุดก็เจอกันในเลกแรกครับเป็นเซฟซี่ครับเปิดบ้านเอาชนะบูซัวไปได้ก่อนครับ สองศูนย์ ทำให้เก็บสามแต้มและได้ความได้เปรียบไปก่อนครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดของทั้งสองทีมนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างเซฟซี่นะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้หนึ่งครับแล้วก็แพ้ไปสามเสมอหนึ่งครับเรียกได้ว่าฟอร์มมาขึ้นลงขึ้นลงครับแต่ว่าสองนัดหลังนี่ก็สะดุดนัดล่าสุดก็ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับแต่ก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับเซฟซี่ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างบูซัวนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปถึงสี่ครับแล้วก็เสมอหนึ่งครับเรียกได้ว่าคำเป้าหาชัยชนะไม่เจอครับเกมล่าสุดก็ไปเยือน ซี เอฟ อาร์ Cluj ครับโดนอัดมา หกศูนย์ ครับเละเทะครับหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วก็ไม่มีแต้มติดไม้ติดมือกลับบ้านครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับสำหรับเซฟซี่วันนี้มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นนิกซูรี่ครับแบ็คขวาใช้เป็นฮารัสแบ็คซ้ายใช้เป็นสเตฟานครับส่วนเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นซีมิกยืนคู่กับนินาดครับปีกขวาใช้เป็นโอเรียนครับปีกซ้ายใช้เป็นเนสโควิกแดนกลางสองคนวันนี้ประกอบด้วยโซตามิโนะครับยืนคู่กับโซชับครับแล้วก็หน้าเป้าสองคนวันนี้ใช้เป็นโคแมนครับยืนคู่กับโอเบอร์ลินครับโอ้โหก็หน้าตัวหลักของทีมครับเซฟซี่ ส่วนทีมผู้มาเยือนนั้นประกอบด้วยระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นแกร็บครับแล้วก็เซนเตอร์สามคนใช้เป็นปัวโต้ครับยืนคู่กับตูด้า ตัวกลางวันนี้ใช้เป็นอัลดูครับยืนคู่กับมิไฮครับแล้วก็มีตาวาเลสครับอีกหนึ่งคนครับทางด้านวิงซ้ายใช้เป็นโนเจอร์ครับวิงขวาใช้เป็นคีรานี่ครับส่วนหน้าเป้าสองคนใช้เป็นลากาเซ่นครับยืนคู่กับอิฟฟานครับโอ้โหเรียกได้ว่าชื่อ no name ทั้งหมดเลยนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับเกมคู่นี้ครับเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างเซฟซี่ครับเป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีกว่ากันเท่าไหร่นะครับและยังเป็นต่ออยู่มากขนาดนี้ครับเกมนี้ครับตาหมานให้แนะนำเชียร์ไปทางกอเรียบูซัวเลยครับผู้มาเยือนครับลองไปเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์ ครับแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับกอเรียบูซัวครับ ส่วนเกมคู่ที่สองครับข้ามไปที่สเปนลีกรองกันบ้างนะครับเป็นคาสเตรอนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนราคอรุนยาครับยักษ์หลับครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งนะครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างคาสเตรอนครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกครับแข่งไปสามสิบนัดมีอยู่สามสิบเก้าแต้มชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้สิบสามครับส่วนทีมเยือนอย่างเดปอร์ติโวลาคอรุนยาครับอยู่อันดับที่สิบสี่ครับแข่งไปสามสิบนัดมีอยู่สี่สิบแต้มครับชนะสิบเสมอสิบแล้วก็แพ้ไปสิบครับเรียกได้ว่าคะแนนนำห่างกันอยู่แต้มเดียวนะครับแล้วก็อันดับคะแนนนั้นก็ดีกว่ากันสองอันดับเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้ต้องมันแน่นอนครับคาสเตลอนเปิดบ้านรับการมาเยือนลาคอรุนยาวันนี้ครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นลาคอรุนยาครับเอาชนะไปได้ห้าเกมเลยครับคาสเตลอนไม่เคยเอาชนะลาคอรุนยาได้เลยครับซึ่งเกมล่าสุดก็เล่นกันในลีกเนี่ยครับเป็นเลกแรกครับก็เป็นลาคอรุนยาครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งครับเก็บสามแต้มไปได้ก่อนครับเรียกได้ว่าชนะไปอย่างท่วมท้นครับเกมแรกครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดของทั้งสองทีมครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างคาสเตลอนนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้สามครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็สะดุดครับแพ้ครับบุกไปเยือนเอลเช่ครับโดนไป สามหนึ่ง ครับก็ทำให้ไม่มีแต้มติดไม้ติดมือกลับมาบ้านครับสำหรับคาสเตลอนส่วนทีมเยือนอย่างลาคอรุนยานะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้สองครับเสมอสองแพ้หนึ่งครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอโคโดบาไป หนึ่งหนึ่ง ก็ทำให้แบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มครับแยกย้ายกลับบ้านครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับวันนี้สำหรับคาสเตลอนมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยคีต้าครับเซนเตอร์แบ็กสามคนนะครับใช้เป็นชิลิโน่ครับยืนคู่กับจิลแดนกลางวันนี้ใช้เป็นเซฟาโน่ครับยืนคู่กับวานเดอร์เบลครับปีกซ้ายใช้เป็นซานเชสครับปีกขวาใช้เป็นโจติกส่วนหน้าเป้าสามคนครับวันนี้ใช้เป็นมาบิลครับยืนคู่กับซีโร่ครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นอาเบดาครับของหน้าตัวหลักของทีมครับ ส่วนทีมเยือนครับอย่างเดปอร์ติโวลาคอรุนยาครับวันนี้มาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นลีเต้ครับแบ็คขวาใช้เป็นนาวาโรแบ็คซ้ายใช้เป็นโอบาดอร์ครับเซนเตอร์ตัวกลางวันนี้ใช้เป็นบาเซียยืนคู่กับวาสเกสครับส่วนแดนกลางสองคนวันนี้ประกอบด้วยจูราโดครับยืนคู่กับวิลาเลสครับปีกขวาใช้เป็นบูลอนครับปีกซ้ายใช้เป็นคูบาสครับหน้าเป้าใช้เป็นคาเรโนครับยืนประจำการวันนี้ครับ ส่วนคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมานะครับเป็นคาสเตลอนครับเจ้าบ้านครับเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับมองดูแล้วครับที่เจอกันมา ห้า เกมหลังสุดนะครับคาสเตลอนไม่เคยเอาชนะลาคอรุญญาได้เลยนะครับเกมนี้ตาหมานแนะนำครับเชียร์ไปทางลาคอรุญญาครับบุกมาไม่แพ้แน่นอนครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงนะครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับบอกได้เลยครับว่าโอเธอหวานเจี๊ยบครับลาคอรุญญาครับ ส่วนเกมต่อไปข้ามฟากมาที่อิตาลีกันบ้างครับเป็นกันโชซิเลียซีครับเป็นเกมระหว่างวีตุสเอนเตล่าครับเปิดบ้านการมาเยือนนะครับเซตรีเลวันเต้ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างวีตุสครับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งครับนำเป็นจ่าฝูงแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดครับมีอยู่หกสิบแปดคะแนนครับชนะสิบเก้าเสมอสิบเอ็ดแล้วก็แพ้หนึ่งเท่านั้นครับส่วนทีมเยือนอย่างเซตรีเลวันเต้ครับอยู่อันดับที่สิบเก้าครับอยู่โซนหนีตายครับตอนนี้แข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบสามแต้มครับชนะสี่เสมอสิบเอ็ดแล้วก็แพ้ไปถึงสิบหกเกมนะครับเรียกได้ว่าวีตุสงั้นดูดีกว่าเยอะครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันมาครับเกมคู่นี้เคยเจอกันมาสามครั้งครับเป็นเสมอกันสองครั้งแล้วก็เป็นวีตุสแพ้ไปหนึ่งครั้งครับเรียกได้ว่าเจอกันมาครับเป็นบอลแพ้ทางครับเลวันเต้เสมอได้ตลอดนะครับแล้วก็ชนะไปหนึ่งครั้งเกมล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกันไปครับในเกมเลกแรก ศูนย์ศูนย์ ทำให้แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มเท่านั้นครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับอย่างวีตุสเอนเตล่าครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้สามครับเสมอสองเรียกได้ว่าฟอร์มดีสุดๆครับในเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนครับลูเชสครับเสมอได้ สองสองทำให้ได้แบ่งแต้มคนละหนึ่งแต้มเท่านั้นครับส่วนทีมเยือนครับอย่างเรวันเต้ครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้หนึ่งครับแพ้สองเสมอสองครับเกมล่าสุดก็สะดุดแพ้ครับบุกไปเยือนเตนาน่าครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายเช่นกันครับสำหรับเรวันเต้ครับ ส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นวีตุสเอนเตราครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ครับมองดูแล้วครับเกมนี้ครับวีตุสเอนเตราด้วยอันดับที่ดีกว่าครับแล้วก็ฟอร์มที่ดีกว่าดังนั้นครับตาหมานแนะนำเลยครับเชียร์ไปทางวีตุสเอนเตราเจ้าบ้านดีกว่าครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับวีตุสเอนเตราครับ มาดูเกมถัดไปกันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างปาโดว่าครับเจอโปโกเลเตเซ่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับ ดูตารางคะแนนกันครับปาโดว่าครับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนกันครับนำเป็นจ่าฝูงครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดครับมีอยู่เจ็ดสิบสองแต้มครับชนะยี่สิบสองเสมอหกแพ้ไปสามเท่านั้นครับส่วนทีมเยือนอย่างโปโกเตเซ่ครับอยู่อันดับที่สิบสองครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่สามสิบเก้าแต้มครับชนะสิบเสมอเก้าแพ้สิบสองครับดูจากตารางคะแนนแล้วเป็นปาโดว่าที่ดูดีกว่านะครับเพราะว่านำเป็นจ่าฝูงแล้วก็คะแนนเหนือกว่าเยอะครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันมาครับห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นปาโดว่าครับเอาชนะไปได้สามเลยครับแล้วก็ปาโกเตเซ่ครับชนะได้หนึ่งครับอีกหนึ่งเกมก็เสมอกันไปเกมล่าสุดครับก็เจอกันในเลกแรกครับเป็นปาโดว่าครับบุกไปเยือนปาโกเตเซ่ครับในบ้านครับก็ชนะมาได้ สองหนึ่ง ทำให้เก็บสามแต้มไปได้ก่อนครับสำหรับปาโดว่าครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดของทั้งสองทีมครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านครับห้าเกมหลังสุดชนะสองครับเสมอหนึ่งครับแล้วก็แพ้ไปสองเรียกได้ว่าผลงานก็ขึ้นลงๆครับยังเอาแน่นอนไม่ได้ตอนนี้ครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนครับแพ้ไป สามสอง ทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างปาโดวาครับส่วนผู้มาเยือนครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้หนึ่งครับแล้วก็เสมอสามแพ้หนึ่งครับฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดก็ดีหน่อยครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้เก็บสามแต้มเต็มได้ครับสำหรับโปโกเตเซ่ครับ มาดูแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านอย่างปาโดวาครับเป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับมองดูแล้วครับอันดับที่เหนือกว่าแล้วก็การเล่นในบ้านที่ได้เปรียบครับได้เปรียบจากเสียงเชียร์ของแฟนบอลตัวเองทำให้นักเตะต้องวิ่งลืมตายแน่นอนครับเกมนี้ครับตาหมาแนะนำเลยครับเชียร์ไปทางปาโดวาครับเจ้าบ้านครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะถล่มทีมเยือนอย่างโปโกเตเซ่ไปได้แน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับปาโดวาครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นเกมระหว่างเลสโก้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนวิเชนซ่าครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับ ดูตารางคะแนนกันครับวิเซนซ่าครับทีมเยือนครับมาในอันดับที่สองครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่เจ็ดสิบแต้มครับชนะยี่สิบเอ็ดเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้สามเท่านั้นครับส่วนเจ้าบ้านอย่างเลสโก้ครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบห้าแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่สามสิบห้าแต้มครับชนะแปดเสมอสิบเอ็ดแล้วก็แพ้สิบสองครับมองดูแล้วครับทีมเยือนดูดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่เป็นรองจ่าฝูงครับมีอยู่เจ็ดสิบแต้มแล้วก็อันดับคะแนนก็สูงกว่าครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันมาครับสามเกมล่าสุดครับสองคู่นี้ครับเป็นเลสโก้ครับเอาชนะได้หนึ่งเท่านั้นครับแล้วก็วิเซนซ่าชนะไปได้สองครับเกมล่าสุดก็เจอกันในเลกแรกครับเป็นวิเซนซ่าครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ทำให้เก็บสามแต้มไปได้ก่อนครับสำหรับวิเซนซ่า ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดของทั้งสองทีมครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างเลสโก้ครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้หนึ่งครับเสมอสามแพ้หนึ่งครับฟอร์มหลังสุดนี่ก็สามนัดหลังนี่เสมอรวดเลยครับก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับส่วนทีมเยือนครับอย่างวิเซนซ่าครับห้าเกมหลังสุดครับชนะได้สามเสมอสองครับฟอร์มดีจัดๆครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะโนวาร่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเก็บสามแต้มเต็มได้ครับสำหรับวิเซนซ่า มาดูแฮนดี้แคปนะครับเกมคู่นี้ครับเป็นทีมเยือนอย่างวิเซนซ่าครับบุกมาเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับแม้ว่าทีมเยือนนะครับจะอยู่อันดับสูงกว่าครับแล้วก็ฟอร์มที่เล่นอาจจะดูดีกว่านะครับแต่วันนี้ครับเลสโก้เล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้ครับวันนี้ตาหมานแนะนำเชียร์ไปเลยครับลองไปเลยครับเลสโก้ครับ ศูนย์จุดห้า นะครับวันนี้เลสโก้ไม่แพ้ครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับให้ไปที่สกอร์สูงนะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเลสโก้ครับ ส่วนคู่ถัดไปนะครับเป็นเกมระหว่างเทนโต้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอันชิโอเน่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเทนโต้เจ้าบ้านครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่สี่สิบเจ็ดแต้มครับชนะสิบเอ็ดเสมอสิบสี่แล้วก็แพ้ไปหกเท่านั้นครับส่วนทีมเยือนอย่างเอชิโอเน่ครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดครับมีอยู่สี่สิบสองแต้มครับชนะสิบสองเสมอหกแล้วก็แพ้ไปสิบสามเกมครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบครับดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นเจ้าบ้านอย่างเทนโต้ที่ดูดีกว่านะครับเพราะตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าครับแล้วก็แต้มเยอะกว่านะครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันมาครับเกมคู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวครับก็เป็นเทนโต้ครับบุกไปเยือนเอชิโอเน่ครับชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ ครับทำให้เก็บสามแต้มไปได้ก่อนครับในเกมเลกแรกครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างเทนโต้นะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอได้สี่ครับแล้วก็ชนะหนึ่งครับเรียกได้ว่าฟอร์มหลังนี่เสมออย่างเดียวครับแต่นัดล่าสุดก็ดีนะครับบุกไปเยือนเวโรนาครับชนะมาได้ สองหนึ่ง ครับก็ให้เก็บแต้มสามแต้มไปได้นะครับสำหรับเทนโต้ครับส่วนทีมเยือนอย่างเอชิโนเน่นะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้หนึ่งเท่านั้นครับแล้วก็แพ้สองเสมอสอง สองเกมล่าสุดนั้นก็เสมออย่างเดียวนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านครับเสมอกับเลสโก้ไป ศูนย์ศูนย์ ครับทำให้แบ่งแต้มกันไปได้แค่คนละหนึ่งแต้มครับแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านครับ ส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านอย่างเทนโต้ครับเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับมองดูแล้วครับเทนโต้ครับอันดับดีกว่าแล้วก็แข็งแกร่งครับจากการเล่นในบ้านครับเสียงเชียร์จากแฟนบอลทำให้นักเตะต้องมีแรงฮึดแน่นอนครับเกมนี้ตาหมานแนะนำเชียร์ไปเลยครับเทนโต้ครับต่อไปเลยครับ ศูนย์จุดห้า ครับไปที่สกอร์ศูนย์ครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเทนโต้ครับ ส่วนเกมคู่สุดท้ายครับที่จะนำมาวิเคราะห์กันนะครับเป็นเกมระหว่างสปอร์ครับเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนแต่นาน่าครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับ ดูตารางคะแนนกันก่อนครับสปอร์ครับเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มชนะแปดเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปถึงสิบหกเกมครับโอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มย่ำแย่จริงๆนะครับอยู่โซนหนีตายครับส่วนแต่แนน่าครับอยู่อันดับที่สองครับลังรองจากฝูงครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่หกสิบหกแต้มชนะยี่สิบเสมอแปดแล้วก็แพ้สามเท่านั้นครับมองดูแล้วครับแต่นาน่าครับดูดีกว่าครับเพราะอยู่อันดับที่สองครับอันคะแนนก็มากกว่ากันเยอะครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแต่นาน่าครับเอาชนะได้สองครับแล้วก็สปอร์ชนะได้หนึ่งอีกสองเกมก็เสมอกันไปส่วนเกมเลกแรกที่เคยเจอกันก็เป็นแต่นาน่าครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สี่หนึ่ง ครับถล่มไปเลยครับเก็บสามแต้มไปได้ก่อนครับในเกมเลกแรกครับ ผลฟอร์มการเล่นห้านัดของสองทีมครับมาที่เจ้าบ้านครับสปอร์ครับห้าเกมหลังสุดเขาชนะได้หนึ่งครับแพ้สามเสมอหนึ่งครับเรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังนี้เน่าสุดๆครับแต่เกมล่าสุดก็ดีหน่อยครับบุกไปเยือนครับแล้วก็ทำได้ชนะมาก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำได้เก็บสามแต้มกลับมาบ้านได้ครับสำหรับสปอร์ส่วนทีมเยือนอย่างแต่นาน่าครับห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาชนะได้สี่นะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเรียกว่าสี่นัดหลังนี่ฟอร์มดีสุดๆครับชนะรวดครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านครับเล่นในบ้านเอาชนะเลวันเต้ไป หนึ่งศูนย์ ก็ให้เก็บสามแต้มไปแล้วก็เก็บความมั่นใจได้แน่นอนครับ แฮนดิแคปคู่นี้เปิดมานะครับเป็นทีมเยือนอย่างแต่นาน่าครับที่อยู่หลังรองจ่าฝูงครับบุกมาเป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า ครับเกมนี้ครับก็ไม่ต้องไปมองอะไรไกลเลยครับให้มองแต่นาน่านี่แหละครับต่อไปเลยครับ ศูนย์จุดห้า ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับแต่นาน่าครับ ก็ครบแล้วนะครับเจ็ดคู่ครับทีเด็ดที่ตาหมานนำมาวิเคราะห์ให้นะครับไปสรุปกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเกมคู่แรกครับเป็นเซฟซี่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนกอเรียบูซัวครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งตรงครับให้เชียร์ไปทางทีมเยือนครับอย่างบูซัวครับลองไปเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์ ครับคาดว่าสกอร์ต่ำนะครับคาดว่าเกมคู่นี้จะเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองครับเป็นคาสเตลรอนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนลาคอรุนยาครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับให้เชียร์ไปทางลาคอรุนยาครับลองมาเลยครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะครับเกมคู่นี้เป็นลาคอรุนยาบุกมาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับ เกมคู่ที่สามครับเป็นวีตุสเอนเตราครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเลวันเต้ครับเกมคู่นี้เตะในเวลาตีสองครึ่งครับให้เชียร์ไปทางวีตุสเอนเตราครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าวีตุสเอนเตราจะชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับส่วนคู่ที่สี่ครับเป็นปาโดวาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนปอโกเรเตเซ่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างปาโดวาครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าปาโดวาจะชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่ห้าครับเป็นเลสโก้ครับเจอวิเซนซ่าครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับให้เชียร์ไปทางเลสโก้ครับลองไปเลยครับ ศูนย์จุดสองห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าเกมคู่นี้ครับเลสโก้จะชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่หกนะครับเป็นเลสเทนโตนะครับขออภัยนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอันชิโอเน่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับให้เชียร์ไปทางเทนโตครับต่อไปเลยครับ ศูนย์จุดห้า ครับไปที่สกอร์สูงนะครับคาดว่าเทนโตชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายครับเป็นเกมระหว่างสปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแตนาน่าครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีสองครึ่งครับให้เชียร์แตนาน่าครับทีมเยือนครับต่อไปเลยครับ ศูนย์จุดห้า ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าแตนาน่าจะบุกมาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเต็มอิ่มไหมครับเจ็ดคู่ทีเด็ดนะครับที่ตาหมานนำมาวิเคราะห์ให้ครับอย่าลืมนะครับการพนันนะครับไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้สติก่อนสตาร์ทนะครับตาหมานบอกอยู่ทุกๆคลิปนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าใครอยากได้ตัวชัวร์นะครับเข้ามาที่กลุ่มของตาหมานได้เลยครับในกลุ่มของตาหมานก็จะมีฟุตบอลนะครับชุดโครงการครับฟุตบอลเดี่ยวฟุตบอลสดนะครับมีแจกทั้งหมดนะครับและที่สำคัญก็มีตัว วี ไอ พี ครับที่มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงครับมีแจกเฉพาะคนในกลุ่มเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับในกลุ่มนะครับเป็นของแท้นะครับส่วนหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับพากันแตกทุกวันครับฟุตบอลสดครับเฮลั่นกันทุกวันครับแล้วก็มีการประกันบอลตายให้ด้วยนะครับบอล วี ไอ พี ครับที่ตาหมานให้ไปถ้ามันไม่เข้านะครับรุ่งเช้ามาสามารถเคลมคืนได้เลยนะครับแล้วในกลุ่มของตาหมานนะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับแจกเสื้อฟุตบอลสวยๆนะครับให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับเอาไปใส่เชียร์ทีมที่ตัวเองรักได้เลยนะครับเป็นเสื้อฟุตบอลครับเกรด เอ เอ นะครับสามารถใส่เชียร์ได้เลยครับเท่แน่นอนครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมาน หวานเจี๊ยบเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเจ็ดข้อมูลทีเด็ดดีๆนะครับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับให้ดูที่ลิงก์ที่ตาหมานปักหมุดไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับคลิกเข้ามานะครับแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกับเราได้เลยนะครับรับประกันแล้วจะร้องว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบแน่นอนครับวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ตาหมานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ